สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานเพชรไผ่หลิว วันนี้เจ้าคุณปู่เราก็มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะเอาไปทำไฟฮะ เอาไปเดินพวกไฟ ตัวลูกให้มันตรงกันนะฮะ ให้มันตรงกัน นี่ก็เป็นลูกเขาเลย ปากลำโพงกลับมาถึงบ้านแล้วก็ ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ เรียบร้อย ระบบเรียบร้อย เทสแล้ว โอ้โหแชะบึ้ม ติดง่ายดีครับ ได้แก้หลายอย่างอันนี้ ปู่มันแก่แล้ว ตามสไตล์รถสูงอายุฮะปั๊มลมก่อน โอ้ลืม เดี๋ยวเอาไปทำไฟใหม่นะฮะเดี๋ยวไปเดินไฟ ตัวแม่ไฟ เรียบร้อยแล้วก็เหลือแต่เป็นตัวลูกฮะ ยังไม่ได้แกะเลยนี่ แล้วก็ไฟท้าย จะเหลือช่วงไฟท้ายครับ นี่จะมีไฟท้าย เช็คไฟราวข้างแล้วก็ไฟระบบฮะ ขยับตัวสักหน่อย โอ้นี่สัมผัสแรกนะกับการเอาคุณปู่เรามาต่อห่างนะฮะ สัมผัสแรก เกียร์เป็นเกียร์อีตันฮะไม่ต้องห่วงแรงอยู่แล้วเกียร์คันนี้ เครื่องแรงเครื่อง PE 100นะฮะ285แรงม้า โบอินเตอร์นะฮะ แต่ตอนนี้คงไม่ถึงแล้วล่ะครับ เครื่องเดิมติดมาเลยฮะ เนี่ยอย่างตอนนี้ผมจะไปยังไงดีเอ่ย <laughs> กระจกเขาลวงตาไง เฮ้ย นี่ก็ไฟเดิมมานะเดี๋ยวไปเช็คก่อน หลอดไหนดีก็ใช้หลอดไหนไม่ดีก็เปลี่ยน ตุ๊บ เอาละอันไหนซ้ายอันไหนขวาครับเนี่ยตอนนี้ ไม่ยากครับใส่ไปก่อนเลย เดี๋ยวถ้ามันไม่ตรงนะฮะมันไม่ตรงมันก็ระบบลมมันจะไม่ทำงานเราก็ค่อยสลับเอาละกัน เนี่ยที่เราต้องไปแก้วันนี้คือไฟตัวนี้ครับ ไฟระบบ ไม่ต้องติดดีกว่า มันมั่วครับเดี๋ยวเราเปิดไฟเลี้ยวตัวแม่นะเปิดเป็นเลี้ยวขวาตัวลูกเลี้ยวซ้ายอะไรเงี้ยครับ เช็ค ถ้าเราไม่รู้ว่าเราใส่หางถูกต้องเราก็ลองมาเหยียบเบรกดูครับ นี่ ตัวลูกไม่มีลมออกไปเลย ตัวลูกไม่มีลมเลยแสดงว่าเราใส่ผิดครับ แสดงว่าเราใส่ผิด นี่ แสดงว่าเราใส่ผิด แล้วก็มาสลับด้านใหม่ นี่ แน่ เอ ตัวนี้มือเสือแน่มีอ๋อนี่ไงครับผม แต่เราก็ต้องดูดีครับไอ้พวกลูกยางเล็กๆเนี่ยมือเสือถ้าเกิดมีปัญหาเนี่ยคือ ลมมันจะ รั่วนะฮะอันตราย แน่ กริป คงไม่ร่วงแล้วมั้งครับเนี่ย เนี่ยถูกต้องแล้วครับพอ เราเปิดก๊อกลมปุ๊บแล้วก็มี การคลายเบรกคลายรถตรงนี้แสดงว่าโอเคละ ถูกต้อง มันต้องถูกแหละเพราะมันมีอยู่แค่2วิธีครับ มาแล้วผมมาแล้วฮะ โอเค นี่คือเบรกตัวลูกทำงานฮะเบรกมือทำงานดี โหลมหายไปเยอะเลย เจ้าคุณปู่ออกโรง กันนะไอ้ถ้าเกิดเป็นฮีโน่เป็นตัวใหม่เรา เกียร์4นะครับ5เราจะอยู่ด้านบนใช่ไหมฮะพอเราเข้ามาในเกียร์กระต่าย5อยู่ด้านบน6อยู่ด้านล่างก็7 8แต่ถ้าเกิดเป็นอีตันตัวนี้ของผมนี่คือ5ด้านล่าง6แล้วก็ไป7แล้วก็ลง8อย่างเงี้ย ก็เลยสับสนนะทำให้เราสับสน ก็เบรกทำงานนะปกติ แต่ไม่ได้เป็นไฟฟ้าครับเราต้อง กดปิดเอง ปกติถ้าเกิดเป็นรุ่นใหม่ๆเราก็ถ้าเรา เปิดค้างไว้ พอเราเหยียบคลัตช์เหยียบเบรก เขาก็จะตัดเองฮะระบบช็อคเบรกนะ retarder มั่วอีกแล้วลืมอีกแล้ว เขาก็จะตัดเรื่องของเบรกฮะเขาก็จะตัดเองแต่ถ้าเกิดเป็นเก่าๆระบบไฟฟ้ามียิงโฟมนี่ก็ ถึงเขาจะเหยียบคันเร่งเหยียบคลัตช์อะไรเขาก็ไม่ตัดนะก็ อาจทำให้เครื่องดับได้ถ้าเกิดรอบต่ำ จะเข้าเลนไหนไฟตัวลูกเราไม่มีนะครับแต่เราไม่ได้ถอดเราไม่ได้เสียบปลั๊กไว้ <coughs> จะเข้าต้องเข้าเลนแต่เนิ่นๆนะ ไฟเลี้ยวติดแค่ตัวแม่ ระบบไฟฟ้าในการควบคุมกำลังรอบเขาไม่มีนะฮะ เท่าไหร่เท่านั้นนะออกไปให้หมด ถ้าเป็นรถรุ่นใหม่เขาจะมีระบบไฟฟ้าคอยควบคุมเอาไว้ฮะ เพื่อเป็นการ save เรื่องของระบบช่วงล่างเกียร์นะฮะ ถ้าเป็นใหม่ๆก็เหมือนเอาไป map แล้ว ปลดล็อกอะไรพวกนี้ฮะรอบตัดเบิ้ลรอบตัด ถ้าไล่ตามรอบไปนี่สบายๆเลยนะครับ ชิวๆ8ต่อนะสบายๆฮะ โอ้ เกะกะเขาหน้าดูเลยวันนี้ โอเคถึงที่หมาย เรียบร้อยแล้วครับผมจัดการมาเรียบร้อย ระบบไฟเอี่ยมกริบ เอี่ยมกริบ นี่คู่เลยฮะหลง <laughs> ฉันหลง โอเคผมเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ก่อนเลยนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับช่องทางการติดต่อเพิ่มเติมช่องทาง Facebook เพจทีมงานเพชรไผ่หลิว ช่องสำรองแล้วก็ช่องอยากรู้นะฮะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ข้างล่างไว้ให้เข้าไปกดติดตามกดถูกใจกันด้วยนะครับผม ขอบคุณครับเดี๋ยวพาทัวร์เดินรอบหนึ่งรอบสองคันนี้ ฟัง ฟังอ้าวได้ยินเสียงลมรั่วเว้ย ก็รั่วตรงที่เดิมนะฮะรั่วตรงมือเสือเลยครับเดี๋ยว เปลี่ยนลูกยางเอา รั่วตรงมือเสือ ลูกยางมันเก่าฮะไม่ได้เก่ามันเข้ากันไม่ได้ มันเนี่ยรั่วตรงมือเสือเนี่ยดู นี่ตรงนี้ครับ10 บาท 40 บาท 50 บาทประมาณนี้ นี่ไฟเก็บเรียบร้อย ส่วนไฟท้ายวันนี้ ทางร้านไม่มีอะไรให้เรานะฮะ เดี๋ยวเราต้องสั่งมาเอง แต่เดินสายไว้ให้เรียบร้อยหมดละ นี่ไฟเรียบร้อย ระบบล็อกหางเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็เหลือแค่เก็บรายละเอียดครับ นิดหน่อย พวกบังฝุ่น มีแล้วนะฮะเยือนหลังเดี๋ยวเก็บบังฝุ่นเดี๋ยวรอ ตัวแม่ก็เหลือเก็บสีบังฝุ่นนะ โอเคผมขอบคุณครับ บังฝุ่นเต็ม